สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับหมอเบญทำนายไพ่ออราเคิลนะคะ อาจารย์ฝากกดติดตามกดแชร์กดคอมเมนต์เพื่อน้อมรับคำทำนายดีๆ จากคลิปนี้ด้วยนะคะ อาจารย์ไม่แนะนำให้นำคำทำนายในคลิปนี้ ไปใช้ในการตัดสินใจในเรื่องใหญ่ ๆ นะคะ เพราะว่านี่คือคำทำนายโดยรวมนะ อาจารย์แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวจะดีกว่านะคะ และพิเศษค่ะ ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์นะคะ คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ ใครที่เข้ามาดูดวงกับอาจารย์ภายในเดือนนี้ อาจารย์จะแจกวอลเปเปอร์เสริมดวง199 บาทฟรีกันไปเลยนะคะ อย่าลืมทักกันเข้ามาเยอะๆนะ มาเริ่มกันที่ราศีเมษกันก่อนเลยนะคะ เริ่มจากเรื่องความรักของคนโสดกันก่อนเลยค่ะ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างในครึ่งเดือนแรกของเดือนตุลาคม พ.ศ. 2566 นั่นเองนะคะ เรามาเริ่มกันเลย ขอเอาหน้าไพ่จงบอกหน่อยนะคะ คนโสดความรักจะเป็นอย่างไรบ้าง เสน่ห์แรงมากๆนะคะ ตอนนี้จะมีคนเข้ามาคุย เข้ามาจีบ จะมีคน สนใจคุณมากๆเลยนะ ในช่วงนี้ แต่เหมือนกับว่าคุณคนโสดเนี่ย ยังไม่อยากเปิดใจให้กับใคร เหมือนยังมัวแต่ยึดติดกับสิ่งที่ผ่านมา แล้วก็ เหมือนคุณคิดว่าการจะเจอความรักครั้งใหม่อ่ะที่ดีกว่าเดิมอ่ะ มันยากมากเลย มันเหมือนกับว่าคุณต้องดูอะไรหลายๆอย่างเลยเนาะ กับคนที่เข้ามาเหมือนคุณไม่ไว้ใจใครเลยนะ ไพ่บอกว่าไม่ต้องรีบร้อน ไม่ต้องรีบร้อนที่จะตัดสินใจ เพราะเรามีเสน่ห์อยู่แล้ว ใครที่เข้ามานะคะ ให้เราดูดีๆ ไม่ใช่ ว่ารักสนุกแล้วรักอย่างเดียวนะ คนที่เข้ามากับให้ราศีนี้เนี่ยจะต้องเป็นคนดีจริงๆนะ เพราะเหมือนกับว่าคนราศีนี้เขาผ่านเรื่องราวไม่ดีมามากใช่ไหม การที่เขาจะเลือกคู่ชีวิต ในชีวิตต่อไปเนี่ยเขาก็จะดูดีๆแล้ว เขาก็จะไม่รีบร้อนแล้ว แล้วก็คุณคนที่ยังโสดอยู่นะคะ เหมือนกับว่าชีวิตช่วงนี้คุณยังรักอิสระอยู่ด้วยเนาะ ยังรักสนุกแล้วก็ไม่อยากผูกพันกับใครด้วย ยังอยากใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ เหมือนใครบางคนเนี่ยยังเพิ่งทำใจได้อะนะ ก็ยังอยากใช้ชีวิตโสดต่อไปอะเนาะ มีใครเข้ามาก็ให้คุยได้นะคะ แต่ว่าไม่ต้องรีบร้อนนะ ต่อไปมาคนมีคู่กันบ้างค่ะ คนมีคู่นะคะยังหวานยัง in love เหมือนสมัยจีบกันแรกๆเลยนะใครที่มีคู่นะเหมือนกับว่าความรักที่มีเนี่ยยังไม่หมดโปรเอาง่ายๆนะคู่รักคู่หลงมากๆเลยแต่ บางครั้งเนี่ย การมีเวลาหรือว่าการสนใจคู่การสนใจคนข้างๆเนี่ยก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะต่อให้เรายังอยู่ด้วยกันต่อให้เรายังใช้ชีวิต หวานแค่ไหนก็ตามนะคะแต่เราต้องอย่าลืมสนใจคนข้างๆนะคือนอกจากดูแลคนอื่นแล้วอะอย่าลืมใส่ใจดูแลคู่ของตัวเองบ้างเพราะว่าอาจจะมีการงอนกันอาจจะมีการน้อยใจกันและถ้าเกิดปล่อยให้มันรุกรามเข้าไปนะคะมันจะอยู่ในจุดที่เปราะบางมากๆเลยคือต้องหันกลับมาคุยกันหันกลับมาเคลียร์ความสัมพันธ์กันนะว่าจะต้องเอาอย่างไงดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมดูแลคู่คุณด้วยนะคนมีคู่นะ ต่อไปมาเรื่องการงานกันบ้างค่ะจะเป็นอย่างไรบ้างคะขออำนาจไพ่จงบอกหน่อยค่ะ งานที่อยู่ในมือนะคะมีโอกาสเติบโตมีโอกาสก้าวหน้ามีโอกาสขยับขยายนะคะใครที่เป็นเซลล์ก็อาจจะมีลูกค้าเข้ามาเยอะมากๆเลยในช่วงนี้มีลูกค้าเข้ามารองรับมีลูกค้าเข้ามา support นะคะ ต่อให้คุณสู้ยังไงเนี่ยงานก็สู้กลับเพราะฉะนั้นเนี่ยขยันตั้งใจทำงานให้ดีนะคะคุณเป็นคนขยันอยู่แล้วเนาะ มีโอกาสได้รางวัลพนักงานดีเด่นด้วยนะสำหรับใครที่ตั้งใจทำงาน มากๆเลยนะคะ บางคนก็คิดว่าชีวิตช่วงนี้มาถึงจุดเปลี่ยนหรือเปล่าทำงานเนี่ยมันเป็นการวนลูปอยากมีการเปลี่ยนแปลงอยากมีการเริ่มต้นใหม่ค่ะอยากเริ่มทำกิจการอะไรเพิ่มเติมจากงานหลักนะคะให้ทำได้นะในช่วงนี้นะไฟในตัวคุณกำลังมานะแล้วก็เป็นช่วงที่ดีในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่กำลังเบื่ออยู่นะเบื่อจากงานประจำเบื่อจากงานวนๆลูปที่เราทำอยู่นะคะให้หางานทำเสริมนะเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองมากขึ้นนะคะ ต่อไปมาเรื่องการเงินกันบ้างค่ะ การเงินนะคะกินดีอยู่ดีมีเงินใช้จ่ายเรื่อยๆนะส่วนใหญ่เนี่ยคนราศีนี้นะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยจะหมดเงินไปกับการซื้อความสุขให้กับตัวเองซะส่วนใหญ่นะคะไม่มีทุกข์ร้อนเรื่องเงินนะคะมีช่องทางการสร้างรายได้ นะคะ แล้วก็ช่วงเดือนนี้คุณจะหมดไปกับ ของที่กระแสแฟชั่นนะ ใครบางคนนะคะก็อยากจะเปลี่ยนแปลงทรัพย์สินให้มีความมั่นคงขึ้น อาจจะมีการนำเงินไปลงทุนอะไรบางอย่างนะคะ ที่เป็นการเงินต่อเงินนะ เพื่อให้เหลือเก็บใช้จ่ายในสิ่งที่เราต้องการได้นะคะ เพราะฉะนั้นใครอยากทำอะไรในช่วงนี้ทำได้ค่ะ การเงินไม่มีปัญหานะ ต่อไปมาเรื่องสุขภาพกันบ้างค่ะ ช่องท้องมักมีปัญหาระบบย่อยนะคะ แถมช่วงนี้อารมณ์ก็มีการแปรปรวนง่ายนะ คนราศีนี้นะอาจจะเครียดเรื่องงาน เพราะว่างานกำลังเข้ามานะคะ แล้วก็ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง ป่วยบ่อยนะ 3วันดี 4วันไข้อะต้องพักผ่อนเยอะๆนะ ในช่วงนี้นะคะ หรือบางคนนะคะ นั่งทำงานท่าเดิมๆ อาจจะเริ่มรู้สึกปวดหลัง ลองปรับเปลี่ยนอิริยาบถดูบ้างนะคะ ที่ไพ่เตือนมาเนาะ ต่อไปมาดูเรื่องโชคลาภกันบ้างค่ะ ฝีมือและความสามารถนะคะ จะทำให้เรามีรายได้พิเศษเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ดวงดีแบบฉุดไม่หยุดเลย มีโอกาสได้โชครางวัลเล็กรางวัลใหญ่จากหลายๆช่องทางนะคะ ในช่วงนี้นะ แล้วก็จะมีใครสักคนเนี่ยเป็นสื่อกลางในการนำโชคและนำข่าวดีมาให้นะคะเรามาดูกันว่าไพ่อยากบอกอยากเตือนอะไรเราไหมคะ ช่วงนี้ขออำนาจไพ่ด้วยค่ะ ช่วงนี้เป็นนาทีทองนะคะ ไม่ว่าคุณจะเริ่มทำอะไร ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน ความรักก็จะมีคนเข้ามานะคะ ทำได้หมดเลยนะ ในช่วงนี้ คุณจะเป็นคนควบคุมทุกๆอย่างเองเลยนะ ใครอยากทำงานเสริมอะไรก็ทำได้เลยนะคะ และเป็นทางเลือกที่ดีด้วย ไม่ว่าคุณจะทำอะไรในช่วงนี้นะ มันเป็นทางที่ดีสำหรับคุณทุกๆอย่างเลยนะ จะทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จในทุกๆด้านเลยนะคะ เพราะฉะนั้นรีบลงมือนะ ดวงคุณมาแล้วนะ รีบลงมือทำนะคะ เรามาดูกันว่าพระแม่การีอยากฝากข้อความอะไรถึงคุณบ้างคะ ได้ไพ่พระแม่การีหมายเลขที่14นะคะ มาดูกันว่าพระแม่กาลีอยากบอกอะไรคุณนะ พระแม่การีไพ่ใบนี้ สอนให้เรารู้ว่ามันไม่จำเป็นที่เราจะต้องสู้กับไฟด้วยไฟ หรือว่าเอาชนะปัญหาด้วยกำลังเพียงอย่างเดียว การใช้ความเมตตาและอ่อนโยน ก็สามารถที่จะสยบปัญหาได้เช่นกัน ไม่จำเป็นที่เราจะต้องเอาชนะอะไร บางครั้งสิ่งที่เราต้องทำก็คือ การปล่อยวาง หากสิ่งใดที่เป็นของคุณ สิ่งนั้นก็จะเป็นของคุณ คุณได้รับพรที่จะเลือกได้ว่าจะใช้ชีวิตใด จะใช้วิธีใด จงเข้มแข็งเพื่อที่คุณจะได้รู้จักความอ่อนโยนนะคะ ใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ อย่าลืมทักลิงก์กันเข้ามานะคะ เพราะว่าในเดือนนี้อาจารย์ยังจะแจกวอลเปเปอร์เสริมดวงอยู่นะคะ 199 บาทฟรีไปเลยนะ อย่าลืมทักกันเข้ามาเยอะๆนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ